พรรครวมใจไทยก็อ้อนชาวโคราชนะครับดันนโยบายยึดพลังงานตั้งบรรษัทแบ่งกำไรประชาชนครับ ที่ร้านอาหาร สามวันสองคืน ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา นายบุญรวียมจินดา หัวหน้าพรรครวมใจไทย พร้อมกรรมการบริหารพรรค ตัวแทนประจำจังหวัด และหัวหน้าสาขาพรรค จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีสมาชิกพรรคซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า สองร้อย คน โดยกิจกรรมนั้นมีการลงคะแนนเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง พิจารณาเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติม และรับฟังนโยบายของพรรค มีเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ นายบุญรวีหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้เปิดเผยครับว่าพรรครวมใจไทยไม่ได้เน้นส่งสสเขตแต่เน้นคะแนนเสียงที่มาจากภาพรวมของประเทศ หาเสียงและนำเสนอนโยบายด้วยรายการปราศัยทะลุจอทางช่อง YouTube มีความคาดหวังได้สสพรรครวมใจไทยมีโอกาสเข้าไปในสภาอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า เสียง เพื่อเข้าร่วมกับรัฐบาลชูสามนโยบายเด็ดดังนี้ หนึ่ง ยึดพลังงานน้ำมันแก๊สไฟฟ้ามาเป็นของรัฐโดยตั้งบรรษัทนำกำไรปันผลให้ประชาชนทุกคน สอง ตั้งคลังสินค้าราคาประหยัดทุกอำเภอ สาม อาสาเป็นเซลแมนของประเทศนำสินค้าวิสาหกิจชุมชนหรือว่าสินค้าโอท็อป บุกไปขายยังต่างประเทศเพื่อที่จะนำเงินเข้าประเทศนะครับ โดยเฉพาะนโยบายตั้งบรรษัทพลังงานไทยมาเป็นของรัฐโดยนำแก๊สน้ำมันและไฟฟ้าโดยรัฐมุ่งที่จะนำให้น้ำมันนะครับมีราคายุติธรรมเท่ากับประเทศมาเลเซียเช่นน้ำมันดีเซลลิตรละ สิบเจ็ด บาทรัฐบาลไทยสามารถทำได้เพราะมีหลายประเทศใช้โมเดลนี้เช่นประเทศฟินแลนด์หรือรัฐ阿拉สกาที่นำพลังงานมาเป็นของรัฐแล้วก็แบ่งผลกำไรให้ประชาชนทุกคนปีละแสนบาทต่อคน สำหรับประเทศไทยหากยึดพลังงานมาเป็นของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าประชาชนจะได้ส่วนแบ่งจากผลกำไร สามพัน บาทต่อเดือนมิใช่แบ่งผลประโยชน์จากทรัพยากรแผ่นดินกันนะครับแต่แต่กลุ่มนายทุนใหญ่เท่านั้นอย่างไรก็ตามพรรครวมใจไทยมีเป้าหมายนำนโยบายหลักเข้าสู่รัฐบาลเพื่อดำเนินการให้เป็นจริงขอยืนยันว่าสสพรรครวมใจไทยไม่ใช่สสที่เข้าไปสภาเพื่อที่จะไปหวังผลประโยชน์ส่วนตน และไม่รับการสนับสนุนจากกลุ่มนายทุนแต่ต้องเดินหน้าสานนโยบายให้เป็นจริงเพื่อประชาชนต่อไปครับ